วิธีดูหรือค้นหาข้อมูลลูกค้า ให้ไปที่คำสั่งซื้อ เลือกข้อมูลลูกค้า สามารถค้นหาข้อมูลลูกค้าโดยการกรอกบัญชีผู้ซื้อ ชื่อบัญชีผู้ซื้อ เลือกประเทศ หรือเวลาที่ทำรายการ แล้วกดปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลคำสั่งซื้อ ยอดเงินรวม จำนวนคำสั่งซื้อที่ชำระเงิน หรือรายละเอียดอื่นๆ สามารถเพิ่มข้อมูลลูกค้าใหม่ได้ โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มใหม่ กรอกข้อมูลลูกค้า หรือกำหนดป้ายกำกับของลูกค้า โดยกดที่เลือกป้ายกำกับ เลือกป้ายกำกับที่ต้องการ หรือสามารถสร้างป้ายกำกับ โดยกดที่ปุ่มกำหนดป้ายกำกับเอง พิมพ์ข้อความป้ายกำกับที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มบันทึก เมื่อเลือกป้ายกำกับแล้ว ให้กดปุ่มยืนยัน และกดปุ่มยืนยันอีกครั้งเพื่อทำการบันทึก หากต้องการเพิ่มข้อมูลลูกค้าจำนวนมาก ให้กดได้ที่ปุ่มนำเข้า กดนำเข้าแม่แบบดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์ม Excel จากระบบ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วกดปุ่มเลือกเอกสาร อัปโหลดแบบฟอร์ม จากนั้นกดยืนยันการอัปโหลด ข้อมูลลูกค้าจะขึ้นให้อัตโนมัติ หากต้องการแก้ไขข้อมูลลูกค้า ให้กดที่ปุ่มแก้ไข แก้ไขข้อมูลลูกค้าที่ต้องการ จากนั้นให้กดปุ่มยืนยันเพื่อทำการบันทึก